เมื่อเราประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลไปแล้ว เราก็ต้องมาตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลด้วย เพราะทุกวันนี้เราค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตจากแหล่งข้อมูลต่างๆ มากมายใช่ไหมครับ เราจึงจำเป็นต้องมีการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลเหล่านั้น โดยการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของแหล่งที่มา เราสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง เว็บไซต์หรือแหล่งข้อมูล จะต้องบอกวัตถุประสงค์ในการสร้างหรือเผยแพร่ข้อมูลในเว็บไซต์ได้อย่างชัดเจน สอง การนำเสนอเนื้อหาต้องตรงตามวัตถุประสงค์ในการสร้างหรือเผยแพร่ของเว็บไซต์ สาม เนื้อหาเว็บไซต์จะต้องไม่ขัดกับกฎหมายศีลธรรมและจริยธรรม สี่ จะต้องมีการระบุชื่อผู้เขียนบทความหรือผู้ให้ข้อมูลเว็บไซต์ ห้า จะต้องมีการอ้างอิงแหล่งที่มา หรือต้นตอของข้อมูลที่มีเนื้อหาปรากฏบนเว็บไซต์ หก จะต้องสามารถเชื่อมโยงลิงก์ไปยังเว็บไซต์ที่อ้างอิงเพื่อตรวจสอบแหล่งต้นตอของข้อมูลได้ เจ็ด จะต้องมีการระบุวันเวลาในการเผยแพร่ข้อมูลเว็บไซต์อย่างชัดเจน แปด จะต้องมีการให้ที่อยู่หรืออีเมลที่ผู้อ่านสามารถติดต่อกับผู้ดูแลเว็บไซต์ได้ เก้า มีช่องทางที่ให้ผู้อ่านสามารถแสดงความคิดเห็นได้ ข้อสุดท้ายคือข้อที่ สิบ จะต้องมีข้อความแจ้งเตือนผู้อ่านให้ใช้วิจารณญาณในการใช้ข้อมูลที่ปรากฏอยู่บนเว็บไซต์